นี่ครับทีเด็ดเลยเป็นพระสมเด็จอรหังสุคโต พิมพ์ใหญ่นิยมครับ ยุคต้นปี 2500 นะครับ เป็นพระที่ทันตัวหลวงพ่อกวยแน่นอนครับ มีลงตำราชัดเจนองค์นี้ได้พิเศษด้วยหลังจานครับ ได้เป็นจานยันเดิมๆเลย นี่ จานยันนะครับ จานเดิมด้วยนะครับ แล้วก็พระสภาพเดิมๆคือพระดูง่ายเลยครับเห็นไหมมีแตกลายธรรมชาติดูง่ายมาก แล้วพระสวยด้วย แบบนี้ขึ้นคอไม่อายใครครับ แล้วผมบอกให้พิมพ์นี้ไม่ได้มีจานทุกองค์นะ จะได้จานแบบนี้นะครับ น้อยนะครับ ยากมากๆ อาจจะมีแค่องค์สององค์หรือไม่กี่องค์เลยครับ คือน้อยมากๆ แล้วแต่ละตัวจานยันไม่เหมือนกันด้วยที่สำคัญนะครับ อ่ะใครสนใจให้ไวองค์นี้เอาไวๆครับ จานมือแบบนี้นะครับ 6-7 พันนะครับ ต้องมีองค์นี้ผมเอาไวครับ แบ่งไวเน้นไวให้เบียดๆให้เลย เอาไป 3,500 ครับ นี่ใครอยากได้ให้ไวครับ เอา 3,500 พอพระสวย ไม่จานก็ 3,500 หรอครับสวยๆแบบนี้พิมพ์ใหญ่นิยมนะมีลงตำราชัดเจนหน้าเนื้อชัดแบบนี้นะครับ เดิมๆไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ นี่ได้จานด้วยเกินคุ้มครับ โอเคใครสนใจทักข้อความได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ